หลงไหลใคร่ครอง บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2558 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 4 สมิงตัวร้าย เช้านี้อากาศเย็นจนต้องสวมเสื้อแขนยาว อาจเพราะฝนตกตลอดคืน เพิ่งจะหยุดช่วงเช้ามืดนี่เอง วัสยาห่อไหล่เมื่อลมเย็นพัดผ่านใบหน้าจนผมปลิว ร่างเล็กเดินไปตามทางของตลาดที่มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายของ ตากลมกวาดไปตามทางมองหาวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการทำอาหารในเช้านี้ สวัสดีค่ะคุณลี แม่ค้าคนหนึ่งเอ่ยทัก วัสยาเหล่มองคนตัวสูงที่เป็นผู้ขับรถมาส่งหล่อนที่ตลาด วันนี้มาเดินตลาดเองเลยนะคะ รับอะไรดีคะ เดี๋ยวป่าลดให้ เจ้าของตลาดตัวจริงส่งยิ้มชะเง้อมองปลาดุกตัวใหญ่ในกระมัง ไม่เป็นไร วันนี้คงไม่ได้ใช้ แม่ครัวคนสวยนึกอยากกินยำตั้งแต่ฟ้าสาง หล่อนบอกเปรี้ยวปากอาการเหมือนคนกำลังจะมีประจำเดือน มนวลีพยักหน้าเข้าใจ อาบน้ำแต่งตัวง่ายๆ แล้วขับรถพาหล่อนมายังตลาดในเมือง ซึ่งตนเองเป็นเจ้าของ ไม่ได้ใช้ก็เอาไปสักตัวเถอะค่ะ เดี๋ยวป่าทุบหัวให้ ไม่เป็นไร เอาไว้ขายเถอะ ขอบคุณมาก อีกครั้งที่มนวลีส่งยิ้มให้แม่ค้าปลาที่อายุน่าจะห่างจากเธอหลายสิบปี สาเหตุที่คนในตลาดแสดงน้ำใจกับมนวลี ก็เนื่องมาจากช่วง2 ปีก่อนเกิดโรคระบาด จนทำให้ตลาดถูกสั่งปิด พอเปิดได้ก็ไม่มีลูกค้ากล้าเข้ามาเดินสักเท่าไหร่ ช่วงนั้นพ่อค้าแม่ค้าขายของแทบไม่ได้ มนวลีเข้าใจดี จึงไม่เก็บค่าแผงสักบาทเป็นเวลากว่า6 เดือน พอพ้นมาตรการโรคระบาดมาได้แล้ว ยังลดค่าเช่าแผงให้อีก หรือหากลูกหลานใครมีงานบุญ ไม่ว่าจะแต่งงาน บวช รวมถึงงานขาวดำ มนวลีนั้นก็รับเป็นเจ้าภาพ และส่งสุธีมาดูแลเป็นอย่างดี กระทั่งแม่ค้าสาวๆที่คลอดบุตร ก็ยังได้รับเงินหรือทองรับขวัญอีกด้วย จึงทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ขาย ต่างดีอกดีใจและซาบซึ้ง ในความเอื้อเฟื้อมีเมตตาของเจ้าของตลาดคนใหม่ ต่างสรรเสริญยกยอในความดี จนแม่ค้าตลาดอื่นๆ ต้องการจับจองพื้นที่ขายในตลาดแห่งนี้กันทั้งนั้น ทว่าไม่มีพื้นที่เหลือเลย เพราะจองเต็มข้ามไปหลายปี อ้าว เปี่ยม หัวคิ้วสาวใหญ่หักลงทันที ที่เห็นว่าใครคือคนที่เดินเข้ามาทัก สวัสดีค่ะพี่ชานน้องโฟกัส สวัสดีค่ะครูเปี่ยม เด็กหญิงผมเปียยกมือไหว้ถอนสายบัวน่ารักน่าเอ็นดูทว่ากับผู้เป็นบิดามนวลีกลับคิดตรงกันข้าม มาตลาดแต่เช้าเลยนะ ค่ะกำลังจะพาน้องโฟกัสไปโรงเรียนหรือคะ ครับแล้วนี่มายังไงล่ะให้พี่ไปส่ง ยังไม่ทันที่ชัดชาญจะเอ่ยจบคนที่เขาไม่เห็นในคราแรกก็เดินเข้ามาโอบไหล่วัสยาผู้หญิงที่เขาหมายตามมาสักระยะตาคมคู่นั้นมองศพไปยังคนใบหน้าคมคายในตาแสดงความไม่พอใจออกมาชัดเจนและฝ่ายนั้นก็ดูเหมือนจะเข้าใจ สวัสดีครับคุณลี่ เขาเอ่ยทักแต่มนวลีไม่ได้ตอบรับออกจะเสียมารยาทแต่สาวใหญ่ไม่สนใจ สวัสดีค่ะคุณลี่คนสวย ทว่าถ้อยคำของเด็กน้อยเรียกรอยยิ้มให้ปรากฏบนใบหน้าที่เคยนิ่งได้ สวัสดีจ้าน้องโฟกัส ไม่ได้มีบทสนทนาอะไรนอกจากภาษากายและสายตาที่บอกชัดชานว่าไม่ควรเข้ามาใกล้คนที่เขากำลังเมียงมองอยู่ไม่อย่างนั้นอาจจะจบไม่สวยถึงมนวลีไม่ได้แสดงท่าทางวางอำนาจบาดใหญ่แต่ทุกคนที่นี่ล้วนรู้ดีว่าตระกูลของสาวใหญ่มีอิทธิพลเพียงใดตั้งแต่สมัยคุณมนตรีแล้วและสุธีก็จะเป็นคนน่ากลัวที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปมีเรื่องชัดชาญจึงล่าถอยเขาเอ่ยลาและจูงบุตรสาวกลับไปยังรถกระบะโดยมีสายตาคมมองจนลับตาไป คำถามของวัสยาดูเหมือนจะได้รับคำตอบในเช้าอีกวันร่างเล็กเหล่มองคนอายุมากกว่าที่ยังไม่ละสายตาจากสองพ่อลูกหญิงสาวยิ้มกริ่มคิดเข้าข้างตนเองว่าอีกฝ่ายกำลังหึงมองไหล่ด้านขวาที่ยังมีมืออุ่นพาดไว้อยู่ไออุ่นเกาะเต็มหัวใจยิ่งมนวลีหันกลับมามองด้วยสายตาร้อนแรงที่แฝงไปด้วยความหึงหวงหล่อนนั้นยิ่งสะท้านเผลอไผลคิดถึงเรื่องเมื่อวานจนหน้าแดงแจ๋ คิดอะไรอยู่ ทว่าสายตาคมเปลี่ยนไปดูร้ายเล่ห์ทั้งยังยิ้มมุมปากอีก เปล่าค่ะ เหรอนึกว่าคิดถึงลิ้นฉันซะอีก ประโยคนั้นมนวลีก้มหน้ากระซิบข้างหูให้ได้ยินกันเพียงสองคน คุณลี่ หน้าที่ว่าแดงยังไม่เท่าตัวเพราะมันร้อนวูบวาบไปถึงช่วงท้องเสียงกระซิบพร่าพาเอาใจเตลิดเปิดเปิงต้องรีบเดินหนีแล้วทำทีไม่สนใจมองนั่นนี่ไปเรื่อย เกือบ7 โมงวัสยาได้ของสำหรับทำอาหารได้สัก 2-3 วันเมื่อหญิงสาวเดินเข้าบ้านมาก็พบกับสุธีที่ยืนรออยู่บริเวณโถงโดยมีบางอย่างตั้งตระหง่านอยู่ข้างเขา กระดานไว้บอร์ดและโต๊ะเลคเชอร์ นั่นอะไรคะ คุณครูคนสวยเบิกตาโต ค่อยๆก้าวเข้าไปสัมผัสพวกมันด้วยปลายนิ้ว เครื่องซักผ้ากับกะละมังมั้งครับลุงเปี่ยม เป็นสุธีที่เอ่ยติดตลก วัสยาหันมาค้อนจนเขาหัวเราะ แต่พอหันไปสบตาคมของผู้เป็นเจ้านาย ก็เป็นอันต้องหุบปากลง กระแอมเบาๆก่อนเอ่ย ของที่คุณลี่สั่งได้แล้วครับ คุณลี่เป็นคนสั่งเหรอคะ วัสยาหันมามองคนที่ยังยืนมือไพล่หลัง หน้านิ่งๆเหมือนเคย ซื้อให้หนูเหรอคะ วัสยาเดินเข้าไปหา หล่อนยิ้มจนตาหยี มนวลีเองก็ยิ้มตอบ ซึ่งทุกการกระทำล้วนอยู่ในสายตาของสุธี เขายกยิ้มเล็กน้อย ดูเหมือนความสัมพันธ์ของแม่บ้านชั่วคราวกับเจ้านายสาวใหญ่จะคืบหน้าไปเยอะทีเดียว เห็นว่าลุกนั่งบ่อยๆ ดูแล้วไม่ค่อยสบาย เพราะวัสยาไม่มีเงินมากพอในการซื้อของมาทำสื่อการสอน หล่อนจึงอาศัยถือฟิวเจอร์บอร์ดแล้วใช้กระดาษแปะไว้ เขียนทีก็ต้องลุกขึ้นมายกฟิวเจอร์บอร์ดที ขอบคุณนะคะคุณลี่ เด็กๆต้องดีใจแน่ๆ แล้วไม่ดีใจเหรอ หนูเหรอคะ ดีใจสิคะ ขอบคุณคุณลี่มากๆเลยนะคะ วัสยาส่งยิ้ม เอื้อมมือไปเกาะแขนคนใจดีที่ยังคงหน้านิ่งไม่คลาย สุธีเหล่มองเล็กน้อย รู้สึกราวตนเองเป็นอากาศธาตุ พอเขาส่งเสียงในลำคอ มนวลีกลับตวัดตามองเหมือนคาดโทษ ผมมารับเอกสารด้วยครับ คุณลี่ตรวจเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สุธีบอกจุดประสงค์ในการมาเยือนอีกข้อ ให้เจ้านายทราบเผื่อจะลดโทษได้บ้าง อยู่บนโต๊ะน่ะ ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวนะครับ ขอบคุณมากสุธี ครับ ขอบคุณนะคะนาสุธี คราวนี้สุธีไม่ตอบแค่พยักหน้า เพราะเห็นควันจางๆออกจากหูของมนวลี ไม่อยากทำตัวใกล้ชิดคนของเจ้านายนัก ประเดี๋ยวจะโดนไล่ออกจากงาน รีบสาวเท้าออกจากบ้าน แต่ก็ไม่วายเมียงมองกลับไป ลอบอมยิ้มน้อยๆ เขาเห็นมนวลีชอบแอบมองวัสยามาหลายครั้งหลายหน แต่ไม่คาดคิดว่าฝ่ายนั้นจะรู้สึกพิเศษกับแม่บ้านชั่วคราว ช่วงที่เกิดเรื่องร้ายๆ ก็ยังมีเรื่องที่น่ายินดี คือทั้งสองน่าจะตกล่องปล่องชิ้นกันแล้ว พ้นร่างสุธีไปแล้ว แต่วัสยาก็เอาแต่สนใจกระดานสอนและโต๊ะเรียน จนลืมทำอาหารเช้าไปเลย นี่ ฉันหิวแล้วนะ ไว้ ขอโทษค่ะ เปี่ยมลืมมัวแต่ดีใจ เดี๋ยวเปี่ยมทำอะไรง่ายๆ ให้คุณลี่กินนะคะ เมนูง่ายๆ คือโจ๊กข้าวกล้อง ไก่สับรวนเค็ม ข้าวข้นๆ กับไก่สับที่หอมไปด้วยน้ำปลา กินคู่กับปาท่องโก๋ที่ซื้อมาจากตลาด ยิ่งแม่ครัวคนสวยทำให้ด้วย มื้อเช้านี้จึงอร่อยเป็นพิเศษ ทั้งยังมีน้ำส้มคั้นฝีมือวัสยา ไม่ใส่น้ำตาลหรือน้ำเชื่อม ดื่มคล่องคอให้ความรู้สึกสดชื่นจริงๆ เติมข้าวไหมคะ พอแล้วล่ะ อายุเยอะแล้วกินมากลงพุง มันคงเป็นสัจธรรมที่ต้องเข้าใจ สมัยสาวๆจะกินอะไรก็ได้ไม่อ้วน ขนาดไม่ออกกำลังกายยังหุ่นเพรียว ทว่ายามนี้42กะรัตเข้าไปแล้ว ขนาดไม่กินทั้งวันยังรู้สึกตัวบวมเลย มนวลีได้แต่ทอดถอนใจ ถึงสาวใหญ่จะเป็นคนรักสุขภาพ มันออกกำลังกายและไม่ค่อยกินแป้ง ทว่าก็หลีกหนีความเป็นจริงเรื่องน้ำหนักที่ผู้หญิงทุกคนกังวลไม่ได้ คุณลี่ไม่เห็นอ้วนเลยค่ะ ออกจะหุ่นดี เหรอ แม่ครัวคนสวยที่ทำให้เจริญอาหารว่าอย่างนั้น มนวลียิ้มกว้าง สาวเท้าเข้าไปหา คงเพราะเปี่ยมเห็นฉันแก้ผ้าจนหมดแล้วแน่เลย คุณลี่ คนบ้า อยู่ๆก็มากระซิบข้างหูเสียงสั่น ใจมันวูบหวิวไปหมด สายตานั่นอีก ดูร้ายกาจมากเล่ห์เหลี่ยมพิกล ประโยคที่เอ่ยนั่นก็ด้วย มาดคนหน้านิ่งไปไหนซะแล้ว ทำไมอยู่ๆกลายเป็นสมิงตัวร้ายที่พร้อมขย้ำเหยื่อกันนะ เดี๋ยวรอย่อยก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อย ท้ายประโยคสาวใหญ่ไม่ได้เอ่ยออกมา ทว่าใช้สายตาสื่อทุกความต้องการ มันพราวระยับวิบวับ จนกายร้อนวาบ เผลอกลืนน้ำลายเมื่อมองไล่ไปตามคิ้วเรียว ดวงตาคม จมูกโด่งและปากสีระเรื่อที่กลืนกินตัวหล่อนค่อนคืน ภายในโพรงปากมีลิ้นอุ่นที่คอยสร้างความสำราญ มันพลิ้วไหวและดุดัน แปรงฟันแป๊บ เดี๋ยวทำให้ เพิ่งกินข้าวเสร็จ คุณลี่ วัสยาแหวลั่น แก้มนวลแดงไปหมด ทำไมไม่อยากเหรอ ไอ้คำที่ว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนั่น หมายถึงว่ามองอะไรก็ทะลุปรุโปร่งไปหมดด้วยหรือเปล่า ถึงมาล่วงรู้ความคิดในหัวหล่อนได้ ถ้าแค่ลิ้นฉันไม่จุกหรอก แต่ขอแปรงฟันบ้วนปากก่อน คุณลี่ยังจะพูดอีก คนหน้านิ่งเปลี่ยนเป็นสมิงร้ายเล่แล้วจริงๆ ให้ตายเถอะ พูดอะไรก็ไม่รู้ หน้าร้อนไปหมดแล้ว วัสยาเอาแต่ก้มหน้างุด แล้วบ่นอีกฝ่ายในใจ เขินจัดจนต้องสะบัดหน้าหนี พยายามมองหาสิ่งที่ยังตกค้างไม่ได้ทำ กลับไม่มี งานบ้านหล่อนทำเสร็จหมดแล้ว ระหว่างรอมนวลีกินมื้อเช้า พอหันกลับมาก็เจอสายตาคมประกายวับ ไม่อาจทนได้อีกต่อไป จึงรีบวิ่งขึ้นชั้นบน โดยหารู้ไม่ว่านั่นแหละ คือสิ่งที่เสือสมิงจอมร้ายกาจอย่างสาวใหญ่ต้องการ จัดการเหยื่อในห้องที่ปิดมิดชิด ให้หล่อนได้ร้องคราง ไว้ คุณ